มาแล้ว ผู้ใดสิได้ของขวัญผู้ใดสิได้ดอกไม้ ผู้ใดสิซื้อหยังให้แม่ให้พ่อ้
สบายดีสวัสดีเด อป้าด
วันวันุแม่เนาะวันแม่ยิ่งเนาะ
งพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนคือเก่าเนาะ
เออผู้ใดมีของขวัญให้แม่ก็ซื้อให้เด้อสิ่งงามเด้อ
<laughs> โดยมันนี่ก็พาน้องวิวดีมาเขาโรงเรียนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะคืดมือเพิ่นแล้วแต่อารมณ์ของเด็กน้อย
เอาทางหลังเลยเด้อด้านหลังเลย
นี่ก็เด็กน้อยก็นั่งทำความสะอาด
แล้วก็ประตูทางเข้าไม่ได้หกหลายหลายประตูกันเนาะ
ไปหาเบิ่งน้องวิวกัน
เอาพร้อมกันพร้อมกัน
ลงแบบลงกระทันหันไปพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้มานอนข้างในแล้วเสื้อผ้าบ่ได้เอามาเนาะผู้น่ะผู้ผู้ยืนอยู่ทงผู้ทุ่งผู้น่ะ เฮ็ดได้ลูกทับคอเลย เสื้อผ้าก็บ่ได้เตรียมมาเลยเนาะชุดนักคงนักเรียนเพิ่น เก็บเอาเสื้อในเฮือนในแหละเพิ่นพี่น้องจักเสื้อไผเสื้อยาเนาะ อืมผู้เด็กหน่อยสบายดีเอ้ยนิว โดย ไอชิมสบายดีเด้อ ทำความสะอาดโรงเรียน ผู้น้องบิวดี้กับป้าเก่งแท้โลกเลย มาเบิ่งน้องบิวดี้ก่อน เอ้ยย่า สบายดี โดย ให้น้องบิวเลยค่ะ อ่าผู้เอ้ยมกสบายดีเด้อ น้องบิวสบายดีลูก สบายดี สบายดีลูก โดย วันนี้ด่ามาโรงเรียนบ่ อ่าปัดปัดปัดทำความสะอาดโรงเรียนนำกัน โรงเรียนนำกันเด้อจ้ะ
เอาพอก็หาเตี้ยไปตั้งรักสูงๆเลยเด้อ ตั้งรักสูงๆเลย
จากเสือไผ่เนาะไผ่พี่น้องเห็นเป็นเสือสีขาวจับพี่น้องวิวเลย
แต่ไม่
เสือมาไทยไปเลยนี่เนาะ เก็บเก็บ ละ วิว มาโรงเรียนมาลูก คักบ่ เป็นยังคือ เอ้ยหนึ่ง เอ้ยหนึ่ง เลยหมูหลายหลาย เอ้ยหมกบ่ เป็นวัดสบายกันเลย สบายดีแล้วเอ้ยนาง โดยงามแท้ โอ้ยควันเด้ ควันควัน มัดผมจุกเดียวมันนี่น้องมิว อาทิตย์ไปโรงเรียน เซโนแล้วอาทิตย์นะ ก่อนสิเข้าห้องก็ต้องทำความสะอาดห้องก่อน ผู้หลายซ้ำเนาะยำๆเจ้าพุ่นน่ะ ลงมายังบ่ครบเลยนี่เนาะ ตกเลยดอกวิว ล่มเด้อล่มเด้อมาพี่ดอกมาพี่ กองไว้แล้วเพิ่นจะไปจูดบ่ทราย กองไว้เพิ่นเอาไปจูดบ่ อืม
ไม่ขึ้นเครื่องได้นะ
ฮะ
ไม่ขึ้นเครื่องได้นะ
ขึ้นน้ำเจ้าแล้ว
ขึ้นเครื่องนี้
โดย
ขึ้นเครื่องนี้
โดย มา เนี่ยนะ เอ้าเอ้าดีใจบ่ พอเตรียมมาเลยลูก มาละไล่ยังของฝากนะ
ได้ ได้ใคร
ไอ้ไข่ ขนมร่างไข่นะ มาพี่เลิกเลิกไปเลย พาเพิ่นพาอันลงมาพอได้ดึงหมู่ สิไปไกลก็ยันไม่ตู้เพราะตู้เพิ่นเป็นห่วงเนาะ จริงน้องบิวตี้ถาไปอยู่ไกลเพิ่นก็คือสิบ่ให้ดอกเพราะว่าเห็นหมู่เห็นคู่อย่างนี้ เพิ่นสิอยู่ ดอกไอ้ลูก โอ้โอ้ ปัตการ ใครดูนะไว้จะบายข้างได้มือนะแค่ขนมให้เจ้านะ
ย่า
เยี่ยขอบใจก็ย่าอยู่บ่
แต่
ขอบใจได้ให้ได้ขอบใจนะ เอออ่านเก่าไก่ฟังแน่มาโรงเรียนดื่มนะจ้า ลูก อ่านลูกกอไก่นะ อ่ะเท่านี้
ห้องเนาะมาจูดกระยาอยู่หน้าห้องเนาะ ตักใช้กระตาแล้วเด้อ
ตักใส่กระตาไว้เลยอ่ะ
เอาใช้กระตามาถอกลงน้ำสางกระเดียวรถ มาเราเข้าห้องเรียนแต่มันห้องเอ้า
อากาศร้อนไปจุดอยู่
ปสี่เด้ยังออกมาพูดอยู่ฮะ
ของปอซีใช่ของปอซีเด้อจ้าเอ๋ อู้ เฮ้ยนี่
แล้วเข้าห้องเรียนมันห้อง ตักมาจูดกระเดียวเลย
ร่มได้ลูก อ่าได้คู่ก็ย่องอีแบบบาทนี่ อ่าทางห้องเลยค่ะทางห้องปัดเลยนะ อ่าทางห้องก็ปัดแล้วทำความสะอาดก่อนสิเข้าห้องเนาะ ขยัน ปัดลงปัดลง น้องจะมีมือลูกหมอมือปัดเจ้านะแล้วจะบายขนมนะฮะ
ยายที่ไปใช้นะ
ไม่ใช่เอานี่มาตักขยะอีกแล้ว กวดมากวดมา ตักเอานี่ก็ใส่ ขาวๆนี่
ทางหลังเด้ทางหลังเด้ทางหลังห้องเด้อนามัยแล้วบ่
ไปลงมาบ่อ่า
ทางหลังจุดไปได้ทางหลังยังหกขากระต้นอยู่ประจักษ์
กินแล้วลูก กินแล้ว เด้อ เนี่ยน้ำขาวๆนี่กวดลงนะ ให้ฉีกเจีย
คุณได้
กวดอะไรไปกวดกับบ่มีอ้าต้องไปกวดกัน ซอยกันซอยกัน
บางคนก็ให้กลับไปหาเจ้าไปหาอะไรก็ได้กะ
โอ้ อย่าให้น้องบิวตกหัวแตกไอ้ลูกไปเขาโรงเรียนนะฮะ ให้สิดื้อ อ่าสู้ๆโรงเรียนเขาโรงเรียนสู้ๆเด้อ บอกเอ้ยบอกสู้ๆบอก <laughs> บอกเอ้ยสู้ๆเลยสิล่ะ ไปแม่ปัดเถอะเอ้ยนะ อย่าบายเลยลูกแอะแอะแอะ เปื้อนเปื้อน น้ำบ่ กูบอกตัวนั้นใส่เอาตัวนั้นนะกวดเพิ่นมากวดบ่
กดมาได้ถ้าคนจะกด
กวดน้องบิ้วมากวดลุ่มพี่ลูก
กดพี่กด
ว้ายลมเลย
กูหายเยอะมันนี่นะ
เน่ลมเปะ
อาเป็นยังไง
ฮะ
อะไร
กะอ้ายยังไม่พูดลมเปะเลย
ดิน
ตกแล้ว ลงมาลงมา
ฮะ
โอ้โอ้โอ้ฟาดหัวแม่นะฮะ
ตักลงเลย
โอ้ถึงเอ้ยลงมา
บอกบุญนะให้ไปจุดถ่ายชักนะน้ำนวด ชักนะคุณหัวนะ
เออ
ปวดใจ
โอ้ย สบายหัวเอื้อยแล้วฮะ
ปวดที่หักแทนก็โดน ป้าฉี่คนปวดอันนี้อันเดียว ปวดเร็วปวด โอ้ยเราคนนู้นไปได้
มันเจ๊ขนมในกวดใส่
เมื่อย
ผู้ตักเอาผู้ใส่ตักใส่กระโถผู้เพิ่นบอกประเทศอยู่หนองสะผู้ เออปัดไปหมกนะ ทางนี้คือบ่มีคนมาสานี่ หกปสี่ปสามปสี่นี่ น้องบิวน้องบิวบ่บายลูกบ่บาย แล้วล้างมือเด้อ
มาเฮ้ยเพิ่งกวดนั่นน่ะนี่มาจับอันนี้อันน่ะเอาอันนี้ใส่ถังขยะแล้วเอาไปเทเลย
จับกล้วย เออต้อมกันนะ
ถังขยะ เดี๋ยว
ต้อมกันต้อมกัน
นี่นี่นี่อยู่อยู่ไปอยู่ในแม่ไปไปอยู่ในแม่เด้อ
มาพี่ลงควันนะมาเสือเปื้อนนะฮะ
อยู่ในแม่ก็ไปอยู่ในแม่ก็
โอ้
แม่
เฮ้ย หาข้างนี้ ข้างในลุงครัวอย่าง
เอามาแม่นะครับเดี๋ยวสิพันลงมาเพิ่มใจเย็นๆ เออ เออ เอาไปพันลงมามือ
โป่งเปื้อนในโลกมานั่งโต๊ะพี่มา
มืออื่นได้ แก้ผู้พันมาลงมาเลย เอาไปเล่น
ไม่เข้าลูก ตักให้มันเต็มก่อนมันยังไงใส่ ตักให้มันเบิดเลย ตักให้มันเบิดก่อนเลย เนาะ ตัวไหนเดียวหนึ่ง
เอาลุกแล้วเด้อเสียใจสิพันกับร้อยสิพันมาใหญ่ให้คนละอันคนละอันเลย เอาคนละที่น้ำบ่บ่แห้งเนาะ
น้องมิวพี่ลูก
ยาสีฟันข้อแปรงฟันข้อค่อยถู เจ็บอยู่บ่ ข้างหลังเนี่ยข้างหลังชูชูผู้แน่
พี่มาพี่มาพี่
ข้างหลังชูชู
นั่งลงนั่งลง
เออต้องห้อง
นั่งลง
เออ เออน้ำกันนี่แหละน้ำกันเด้อ คุณจะส่งให้
อย่าเขียนได้หรอมันเปื้อนนะ ไม่ใช่นะ
แม่เพียงนั่งหนัก
เล็กนึงลูก เอาเสร็จปุ่มจะเลย ฮะ
มันมาเปื้อน
แอะแอะแอะทิมลูกหล่ะทิม ทิมเลยไปปากกูให้นะ เอ้ยนิว แต่คนชื่อนิวแท้นี่ <laughs> มึงแน่นอนมึงเขียวตัวเขียวตัวเขียวนั่นว่าเขียวตัวร้นบ่
เรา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 
ว้ายเขียวออกเห็นว่าเอ้ยอ่ะเอ้ยกินขนมลายเขียวฮัก
เอาหาเลย
เอาค่ะเอ็มนะอ่าจักปีตัวละ แปดปีอ่าแปดปีจะทายแขว ทีมลูกหลานเปื้อนมือทีมลูกทีมโอเค
มาเรียกเรียกแผนไปนี่ เรียกแผน
นั่นแหละได้ลูกทางนี้ ไหนไอ้เพ่ ฮะเสอแดงเนี่ย เสอแดงนี่ อืม ไอ้เพ่ ตกแล้วเลย ไปไล่บาทเลย ไอ้เพ่ หายแพ้เลย เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง เข้าห้องเด้อเข้าห้องเด้อไอ้ชาย ตัวยินลูก ยินตัวยิน ไหนเอ้ยอุ่นเพื่อน ดูเอ้ยซาแลนเลยผู้วิว เล่นไปสิมขยะ ล่มนะฮะแม่ล่มนะฮะ ล่มเลย ยอนได้ไหม เด่นมาเลยปุ๊ <laughs> นี่ลูก ถามมายินเนอะยินอยู่อยู่ห้องเก้าว่าใช่หรอ นี่เพื่อนเพื่อนนะ เอ้ยยินอยู่ห้องเก้าว่านะเออให้น้องนั่งน้ำในเด้อ <laughs> อ่าน้องแฝดว่านี่ว่านะพาแฝดว่าตัวเออ คือกันใช่ไหม ผมก็คือกัน ตั้งแต่ทุง ตั้งแต่กระเป๋าก็คือกัน <laughs> บู้เสียงมันรุมตุ้มตั้มอยู่นะ เฮ้ยเกิดพอนี้เราเกิดมา วิวเกิดพอนี้นะลูกออกมาออกมาลูกโอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาไปเกิดตัวหัน
บ้าแต่เต็มแล้วนะมีนะ
ออกมาออกมา โอ้ย <laughs> ว่ะ โดยไปไปเพิ่นเพียงเด้นี่
อืม
โอ้ตะพุ่น เสียงยั่วยั่วบาทนี่
เป็นหุ่นยนต์
เอ้าเท่าควร ลูกไอ้ผู้ก็มา เธอเลยน้องบิวล่ะ
แม่งอยู่ไหน ไป
<laughs> ยับเข้ามายับเข้ามา <laughs> โอ้ยน้องบิวไปพ่นบ่อน่ะไปแถวน้องบิวดิกัน จัดแถวจัดแถว <laughs> น้องบิวพี่ลูก ใกล้ก็ย่าลูก
แต่จัดนี่อยู่ข้างหน้ามือนี่นะ
ยืนลูกยืน
มาพี่เจ้าทั้งเจ้า
เบี้ยวเบี้ยว เบี้ยวเพื่อนแม่เดี๋ยวแม่เพื่อนไปเด้อ
โดย
มาพี่นางย่ามามาพี่
นางย่าแก้น้องบิวลูก
มาสมาอาบัวรักเพียงกันแล้วนี่มาสมาต่อ
<laughs> ยืนลูกยืน
ยังไงกันยังไงนะ มาพี่เจ้าใหญ่ลงมาก็ได้
เอ้ยลูกสาวข่อย อ่ะยิ้มนะยิ้มในบาทหนึ่งลูกยิ้มนะ
พวกมันจะรับว่าแม่
ยิ้มงามเลย
ยับจ่อกัน
โอเค
อ่าทั้งหมดเรียกเรียกอะไรเรียก
เรียบเรียบเรียบ น้องมิวหันหน้าพี่ลูก
อ่าทั้งหมดเรียกมานี่เรียก
เฮ็ดโอเค
พักให้ได้พักเอามือพักหลังมันบ่
เออขึ้น
ทั้งหมด เรียก
เฮ็ดได้ไหมลูก
พัก
เอาข้างหลังข้างหลัง
อ้าวติดเข่า
<laughs> เอาขาติดขาสิลูกเอาขาเข่าเลย
เบื้องยัง นี่นี่เบื้องยังนี่ ซ้ายหันเอา
หันมาเลยลูกหันหัน โอเค
ฮะ เอาเข่าแขน
น้องมิวน้องมิวอยู่ชื่อลูกอยู่ชื่อบังเด้อบังปลาคูเด้อเด้อ
มาพี่มาใส่ทุ่ง พี่มาใส่ทุ่งพี่
พังพังพังเรียกเราเห็นไหม <laughs> น้องมิวยังงงอยู่นะว่าเคยเห็น ครั้งแรกของเพิ่นอย่าห้องน้องลูกอย่าห้องน้อง อย่าลืมไรอย่าลืมเรียกเรียกเบิ่งเด้อของปลาคูพังปลาคูเว้าเด้อ อืม พังพัง
บอลเด้อพี่บอลเลย บอล
น้องมิวขาเข่าลูก เลย ผมน้องวิว <laughs> ร้องเพลงวิว แล้วลองมาเป็น ได้ละ
จะยืนมันเฉยยืนมันเฉย
แล้วลองมาเป็นว่า
อ่ะยืนนี่เด้อ ยืนนี่เด้อ เด้อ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 
อ่ะลองไหมลองไหมพังแล้วบิวพังแล้วลูก อ่านตกเลย ลองดูลอง <laughs> นี่ อ๋อเกิดไว้ยาเฮีย มาพี่ลูกมาพี่ เลยเลยเลยเกิดยาเฮีย มายืนเขาเที่ยวลูกเขาเที่ยว เออคุณครูคักๆอันนี้ จะลองเป็นบ่ลูกน้องวิว ลองอะไรไหน สาดดาวตั้งแต่ไหลมาเหรอ อืม ป้าผู้ยำๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เริ่มเข้าห้องแล้วเนาะ ตอนนี้เอื้อยทรายกับเอื้อยรบมามาส่งน้องบิวเข้าห้อง
บิวกินลูกกันเดี๋ยวจะหน่อยน้องบิวอยากกินได้
โดยเนาะ ป้าพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุง สบายดีเด้อ
สบายดี
น้องบิวสบายดี